สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TickeyPiggy Channel นะคะ ตอนนี้ทิกอยู่หน้า IKEA นะคะ ก็คือ IKEA นั่นเอง <laughs> วันนี้เราจะมาซื้อของเข้าบ้านกันนะคะ ก็เลยจะพาทุกคนไปด้วยกัน ก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าไปใครกินแล้วไม่เก็บก็ไม่รู้อ่ะ น่าเกลียดมากเลยอ่ะ ทุเรศมาก ทำไมทำแบบนี้ ตอนนี้เราอยู่ข้างบนแล้วนะคะ ที่คิดว่าคอนเซ็ปต์มันน่าจะเหมือนไทยอะไรทุกคน ใช่ไหมพี่ไม่เคยไปที่ไทยไง ก็เลยไม่รู้มึงเคยไปที่ไทยปะ
ไม่เหมือน
ไม่เอาไม่เหมือนหรอ มันเป็นยังไงที่ไทย มันไม่ใช่อย่างนี้หรอ
มันมีของแบบไม่เหมือนกันเพราะว่าตามสภาพแวดล้อมของ
สภาพแวดล้อม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออ
เข้าใจ
เออมันไม่เหมือนกันไงการก่อสร้างอะไรเงี้ย
อันนี้น่าจะเป็นมือ
อืมรู้ถูกต้อง
69เอง น่ารักอะเนี่ย
นอนตรงไหนก่อนทุกวันเนี้ย
ฮะ
นอนตรงไหนก่อน เอาไปก็คือว่าเต็มเตียงแล้วตอนเนี้ย
คิดว่าช้าง ไม่เห็นตรงนี้ไง
และจ้า
วันนี้เราจะมาซื้อ ผ้าปูที่นอนนะแต่ว่ามันขาด <laughs> แล้วก็ ฝาชักโครกแม่ฝากซื้อ แล้วก็
มองกล้องหน่อย
อะไรอีกอะแก้วจะซื้อแก้วไวน์เว้ย เพราะว่าแก้วหายหมดเลย ถามแม่เมื่อเช้าว่า แม่แก้วหายไปไหนหมด แม่บอกก็ทำแตกไง เอ้า <laughs> ก็ตรงดี คือที่จะซื้อแก้วไวน์เพราะว่าไม่ได้เอาไปกินไวน์นะ จะเอาไปใส่น้ำอย่างอื่น จะเป็นคนชอบประเภทแบบ เอาแก้วไวน์ไปใส่พวกน้ำส้มพวกโคลาอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เขาก็กำลังปรับปรุงในหลายๆโซน
ใช่ ไม่ได้มาประมาณ3 เดือนแล้วอะ
มาทำอะไรบ่อยๆก่อนซ่อมบ้านทุกอาทิตย์เหรอ
ไม่ ก็อยากมารู้สึกว่ามันแบบ มันมีอะไร แต่ก็ไม่ได้มีอะไรหรอก
เขากำลังปรับปรุงเยอะมากเลยนะแบบเหมือนทำโซนใหม่ อย่าชนของเขาอย่าทำอะไรเข้าของ <laughs> ใจเย็นๆพาไปดูบ้านตัวอย่างห้องตัวอย่างเดี๋ยวา
Most important priority.
น่ารั กนี่โซนนี้แบบดูแบบ
Please remember to keep a distance of 1.5 meters.
สบาย ตา อุ้ย โคตรสวยมาก เลย
Let's stay together,
ใช
อันนี้เหมือน
่
แบบห้องเดียว
just a little further apart.
ดีเขาจัดดี
อืม
กูอยากได้อันนี้ ที่กูเอามึงมา
อะไร
<laughs> อีรถเข็นนั่นน่ะ
อยากได้รถเข็นอันนี้ เอากูมาช่วยแบก เราเป็นเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนที่ดี
เยี่ยมไหม
ยังกล้าถามเหรออันนี้ก็ดีเขาทำผนังแล้วก็แบบทาสีให้เข้ากับโทนเนาะ
สวยอ่ะ
โอ้ยถ้าได้บ้านนี้ก็ไม่ไปไหนแล้วแหละอยู่แต่บ้าน
ไม่เชื่อ กูไม่เชื่อ ห้องนี้ดีมาก
อืม
ซื้อค่ะ ไม่ใช่
ซื้อ
ไปชั้นข้างล่างดีกว่าชั้นนี้ไม่ได้เหมาะกับเรา
ชั้นนี้เราไม่มีปัญญาแบกกลับต้องใช้คำนี้อะ เขามีบริการส่งถึงบ้านด้วยใช่ไหม
มีสั่งในเว็บก็ได้
อืม
เคยสั่งมาแล้วแม่งสั่งตู้เสื้อผ้ามากูว่าหนุ่น7 โมงเช้ามาส่งบ้านกูกูแบบเธอฉันยังไม่ตื่นเลย <laughs> อ้าว ทำไมว่างเปล่าอย่างเงี้ย
โซนคือว่างเปล่าก็บอกอยู่ว่าเขากำลังทำโซนใหม่หมดเลย พอดีช่วง โควิดก็ถือโอกาสปิดปรับปรุง อุ้ยถ้าได้บ้านอย่างนี้ก็อยู่บ้าน ตอแหล
เราเจอน้องแล้วนะคะ399 โคนก็ตกอยู่ที่ <laughs> 1,000 กว่าบาท โอ้โหแพงแท้ มันโอเคนะเอาไปใส่อะไรอ่ะ ไม่รู้รู้แต่ว่าอยากได้อะ เนี่ยเอาไปใส่แบบ พวกของอ่ะเอ้ยอันน้อยก็มีอันน่ะ เนี่ยน่ารัก น่ารักไหม
น่ารักกับเปลืองพื้นที่อันเดียวกัน
ไม่อันนี้มันไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่ไง
ตั้งไหน
เอาข้างๆทีวีไง
ยังเต็มไม่พออีกเหรอคำถาม
อันนี้จะถูกกว่า299แล้วถ้า399ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเราดูคนละไซส์เลยอะ เดี๋ยวนี้เขามีแบบตู้เย็นเครื่องล้างจานแล้วอะงงมาก นี่มีซิงค์ด้วย มีตู้เย็นเตาอบก็มี ไม่ได้อัปเดตนานแล้วอะเนี่ยเตาอบอะก็มีงงมากไมโครเวฟก็มีเด้อ เตาแก๊สเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เตาทำอาหารนั่นแหละเขาเรียกอะไรอะเตาไฟฟ้าก็มีเครื่องดูดฝุ่นก็มีเอ๊ะดูดฝุ่นดูดควัน เก๋มาก ห้องครัวนี้ดีมากเลยอะ ใหญ่เวอร์ luxu เวอร์ ดูแบบสบายตา ตอนนี้คืออยู่แบบในช่วงปรับคอนเซ็ปต์ใหม่นะก็เลยแบบดูอะไรไม่ได้มากอะ แล้วก็เลยจะไปดูพวกของใช้ในบ้านแบบเครื่องครัวอะไรเงี้ย นี่มีฉลามด้วยอยากได้นานแล้วอะแต่แบบที่ไม่มีจะนอนแล้ว <laughs> มีช้างด้วยอันนี้เหมือนน้องที่บ้านเลย <laughs> น่ารัก ไม่เอาแบบ T-Rex หรอ เนี่ยอันนี้ก็น่ารักนะ ไม่เหรอ
ไม่ชอบมันไม่มีขน
ดีดิ
ไม่ชอบมันมีขนขนชอบนอนเกาขน อ้าวเอาหล่นหล่นสงสัยอยากไปด้วย
Sorry
น้องอยากไปด้วยค่ะ
นี่
หัวขาดปะเนี่ย
ไซบีเรียนดีกว่าฮะ
หัวขาดปะ
เนี่ยที่มึงถือน่ารักนุ่มด้วย
โตแล้วอ่ะโซนที่เหมาะกับเราที่สุดคือโซนตุ๊กตา อายุเท่าไหร่คะคุณพี่อายุเท่าไหร่คะ
15ค่ะ <laughs> นี่หมูก็น่ารักนะ อุ๊ด สรุปเอาตัวนี้เหรอ
เอาตัวนี้แหละ
เท่าไหร่199เอ้ย149เอง
49เอาสักตัวไหมล่ะแต่ว่านอนพื้นนะเธอ
ที่เหลือให้ตุ๊กตานอน ไปเดี๋ยวเราไปโซนเครื่องครัวกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนจะไปก็คือเจอน้องตัวเบลเลอร์เลย ตัวนี้ก็น่ารักนะมึง หมีอะ หมีแบบหมีอ้วนอะอ้วนมาก น่ารักเวอร์ หาย น่ารักนะ ขำอะไร
ขำมึงคุยคนเดียวกูเห็นเหรอ
<laughs> น่ารักมาก
ไม่เอาไว้ใส่นี่ไงกาแฟช็อตอะหรือเอสเปรสโซ่อะอะไรอย่างเงี้ย
ดูดิ น่ารัก อันนี้ก็น่ารักเป็นแบบ จมูจิมิ ให้กินอะไรอ่ะ
กาแฟช็อตไง เอสเปรสโซ่เอาเหรอ
อันนี้ที่เอาไว้แบบ เขียนโต๊ะเอ้ยเขียนโต๊ะเขียนง่ายแต่มันเป็นหลุมข้างในไงมองไม่เห็นนะเนี่ย
เขียนหนังสือ
มันก็โอเคนะแบบวางคอมอะไรเงี้ยเราไม่ได้เขียนหนังสือแต่ว่าเราวางคอมเวลาเราแบบอยู่บนเตียงอะไรเงี้ย99โคนถือว่าถูกอยู่นะ300 300นิดๆโอเคเลยนะคิดว่า
อันนี้ก็โอเคนะแต่ว่าเป็นไม้
มันเล็กไปปะ
นิดนึง
ไม้ก็โอเคเท่าไหร่
79
79เอ้า ทำไมถูกอ่ะมันจะวางคอมเราได้ปะล่ะ
แต่มันไม่มีของ <laughs> มีแต่ตัวโชว์ไม่มีของ
อ้าว ของหายวะ งง เวลาเรามา IKEA เราจะชอบโซนพวกจานชามเว้ย เป็นไรก็ไม่รู้เนี่ย
บ้านเราทำแตกบ่อย
<laughs> เนี่ยแบบ มันน่ารักมากอะสีแบบน่ารักอะทุกคน รู้สึกว่ามันต้องโดนอะสักใบ เนี่ยน้องดูน่ารักอะดูดิ น่ารักมากเป็นแบบเหลี่ยมๆเอาไปใส่มาม่า ทันทีก็ไม่ได้กิน น่ารักนะเดี๋ยวเราไปดูมันจะมีอีกโซนหนึ่งที่มันมีสีมากกว่าเนี้ย นี่อันนี้ก็น่ารักเป็นจานแบบทรงห้าเหลี่ยมน่ารักอะ เอาไปกินข้าวกรุบๆอันนี้เป็นถ้วยแบบกินก๋วยเตี๋ยวเรือ เคยกินไหมก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ20 บาทเขาจะใช้ถ้วยคล้ายๆอย่างเงี้ยเป็นถ้วย
ไม่ได้จานละ15หรอ
เอา เดี๋ยวนี้ก็แบบ20 บาทแล้วไม่ใช่หรอ15 บาท20 บาท inspiration มาจากกระโถน <laughs> ชอบมากฉันชอบมาก29โคนเองซื้อไปดีกว่า แกล้งแม่เบาๆเดี๋ยวแม่ก็จะบอกซื้อมาทำไม มันน่ารักอะดูดิเอาไปใส่แบบคอนเฟลกกินตอนเช้าไง มาดูเอต้าน้อง อุ้ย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  เอามันติดกัน เอามันติดกัน3อันเหรอน่ารักมากเลยเอาไปใส่อะไรอ่ะ
ไอ้น้ำจิ้มไง
<laughs>
พวกน้ำปลา
เออเก๋นะ29โคน3อันน่ารักเวลาเราซักซื้อแก้วนะคะเราอย่าใช้แก้วแพง <laughs> เพราะเดี๋ยวแตก ใช้แก้วอะละ5โคนก็พอ20 บาทอุ้ยแก้วน้อยน่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ยกินอะไรได้ อึกหนึ่งก็หมดแล้ว <laughs> แก้วนี้หนามากเลยนะ5โคนเองเนี่ย ถูกมากเลยอ่ะ แก้วหนาด้วยดูความหนาของน้องก่อน กล้องไม่โฟกัสอีกอะ เอาแก้วนี้ไปดีกว่า
กี่ใบ
2 ใบ
บ้านอยู่3 คนซื้อไป2 ใบช่วยซื้ออะไรที่มันแบบดูเป็นไปได้อะ
ก็2 ใบ
4 ใบอย่างเงี้ยยังพอเข้าใจใบเลย5 โคนเอาไปเถอะ4 ใบ เอานี่ เอาไปสัก4 ใบแล้วกัน
ใส่ไงอะอ๋อ
ดูปากแก้วบิดปาก
จะแตกเพราะกูนี่แหละ เราจะเอาน้องอันนี้ไปนะฮะ จ้า ปาต่อไปเราก็ไม่รู้จะซื้ออะไรเพราะว่าที่พูดมาก็เหมือนจะไม่ได้ซื้อครบ ผ้าม่านไง
ประมาณติดไหน
ในใจเธอ
ติดในใจเธอว่าสั้น
โอ้โห ที่เนี่ยมันจะมีความแบบ special นิดนึงไม่ว่าจะร้านไหนก็ตามที่ขายกล่องแบบเนี้ย มันจะต้องขายแยกฝาเว้ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
การตลาด
เพราะเวลาแบบคนจะซื้ออ่ะมันก็ต้องซื้อฝาไปด้วยใช่ไหมล่ะเอ้ยมันก็ต้องเอาฝาไปด้วยใช่ไหมเขาก็เลยขายแยกเลยจ้า อุ้ยถูกมากค่ะเอาเป็นลาย
เออ
เอาเป็นลาย
ที่นี่นะแม้กระทั่งลังใส่ของก็ยังขาย
ขายซี่อะไรที่เป็นเงิน
บ้านเรานี่เอาฟรีเลยจ้า แบรนด์อะไรนะบาซิลิก้าเหรอ บาลองเซก้า
บาเลเซียกาบาซิลิก้า
ใบกะเพรา
น่ารักนะตาม เอาไปทำมันไม่รู้แต่น่ารักดี
ถุงเล็กนะ
เออ
ไม่ใช่ถุงใหญ่ไปเลยอ่ะจะได้ขนของกลับ
ไม่มันใหญ่ไปอยากได้อันน้อยอ่ะ เนี่ย
ถือไหมถือไหม
ฮะ
ถือไหม
ถืออะไร
เอาไปแล้วจะถือไหม
ถือสิ
แล้วจะคอยดู
น่ารักนะ
กระสอบปุ๋ยบ้านเรา
20 โคนอันเล็ก15 โคนเราดูความแตกต่างของไซส์
ใส่เลยกระสอบใหญ่
งงมาก ไม่อันนี้มันใส่ไม่พออยู่แล้วมึง
มันก็ต้องซื้อเพิ่มอยู่ดีไง
เออไง แต่มันน่ารักนะ
อืม
อันนี้เป็นสีแบบสัญลักษณ์ของไทยนะคะ น่ารักมากเลยตามหาตั้งนานเนี่ย ป้าเดี๋ยวเราไปต่อ โซนดอกไม้ปลอมน่ารักมากเลยเอามา mix กันนะฮะ โอ้ยก็เข้ากันอยู่นะ
ดอกไม้ปลอมกับคนคบกัน
ไม่ดอกกับดอก <laughs> มึงอะไร49เนี่ยมึงปาไปแล้วเนี่ย500ถือของไม่ไหวใช่ป่ะมีขายจ้ะ ไม่มันก็จะเป็นแบบนี้ไง เก๋นะ สักคันไหม
แต่ราคาไม่เก๋นะ <laughs> อุ้ยน่ารักอ่ะ ดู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 ถอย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 อุ้ยน่ารัก
เอา
น้องราคาเท่าไหร่
9 โคน
9 คนน้องจุ๋งจิ๋ง อะไรอ่ะ
ตอนนี้ไปกระเป๋าผ้า19 โคนมาสั่น
กระเป๋าผ้าเปล่าๆไม่มีอะไรเลย
แต่น่ารักนะสายมันยาวไง ใส่ไปเรียนไง เฮ้ยมึงมันมีนี่มันมีข้างในด้วย
นี่แหละ
กระเป๋า
อ๋อเขามีช่องให้เออ แตกต่างกับกระเป๋าผ้าอย่างอื่นแค่มีช่อง เก๋
น่าอ้วนมากเลยค่ะตอนนี้ซื้อเสร็จแล้ว โอ้ยปวดคอตอนนี้ซื้อเสร็จแล้วก็จะมีพวกเนี่ย ไม่เห็น ลงมา ไม่เห็น
ลงเอง
เดี๋ยว
ลงเอง
นี่นะคะของที่ได้ทั้งหมดแล้วก็จะไปจ่ายเงินแหละ เราก็จะกลับบ้านแหละ ไปจ่ายเงิน
ทั้งหมดเท่าไหร่คะค่าเสียหายวันนี้
576ถูกอยู่นะ
ได้อยู่
ครบไหมเนี่ยแปะครบ
เอาแบบ Family ยิงด้วย
อยู่ไหนวะ
อยู่ในนั้นแหละห่อเดี๋ยวนะ
ยิงไงอะ
เอาอันนั้นไงยิง ที่ยิงอ่ะอ๋ออ๋อยิงโค้ดข้างหลังเธอ
ยิงเลยเหรอ
อ๋อเห็นไหม
ควรเปลี่ยนนะ
ให้โอกาสน้องหน่อย
Och sen เสร็จแล้ว ก็ไม่เยอะนะเบาๆ
เก็บของเข้า ดึงออกแล้วก็ดึงเข้างงมาก
ไปจ้า
ไปหาที่เอาของใส่ก่อน
เขาบอกว่ากิมมิคของ IKEA ก็คือไอศครีมเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันยังไม่เคยลองกินเลย5 โคนเองถูกมาก เก๋เวอร์ เสร็จแล้ว อร่อย อร่อยไม่หวาน ใช่ไหม
นม
ก็วานิลา วานิลา อร่อย เราซื้อของกันเสร็จแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะกลับบ้านนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันไปแล้วบ๊ายบาย